สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะนะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องเสียงวรรณยุกต์กันค่ะ อ่ะเรามาทบทวนนะคะ วรรณยุกต์มีสี่รูปห้าเสียงนะคะ รูปวรรณยุกต์ก็จะมีรูปวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวา เอกโทตรีจัตวานะคะ แล้วก็เสียงก็จะมีห้าเสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะ ทีนี้ครูขวัญก็จะมีตัวอย่างคำที่มีเสียงวรรณยุกต์สามัญนะคะ เวลาที่เราผันแล้วนะลูกนะ อ่ะคำที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ฟืน ฟออือนอฟืน คำที่สองคู คออูคู คำที่สามลวง ลออัวงอลวงนะคะ ทั้งสามคำนี้นะคะ คือคำที่มีเสียงวรรณยุกต์สามัญเมื่อเราผันแล้ว ต่อไป คำที่มีเสียงวรรณยุกต์เอกนะคะคำที่หนึ่งฝากฝออากอฝากคำที่สองจะจออะจะคำที่สามแฮ หอแอแหไม่เอกแฮค่ะ ทั้งสามคำนี้นะคะ ก็เป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์เอก นะคะ ต่อไป คำที่มีเสียงวรรณยุกต์โทนะคะคำที่หนึ่งเก้าโกอาวเก้าไม่โทเก้าคำที่สองคู่คออูคูไม่เอกคู่คำที่สามฝ้ายฝออายอฝ่ายไม่โทฝ้ายทั้งสามคำนี้เหมือนกันก็เป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์โทนะคะ ต่อไป คำที่มีเสียงวรรณยุกต์ตรีคำที่หนึ่งนะคะล้วงลออัวงอลวงไม้โทล้วงคำที่สองฟื้นฟออือนอฟืนไม้โทฟื้นคำที่สามโอยอโอยอโอยไม้ตรีโอยอ่า และสุดท้ายนะคะคำที่มีเสียงวรรณยุกต์จัตวานะคะคำที่หนึ่ง สองสอองอสองคำที่สอง เห หอเอเหคำที่สามแป๋งปอเองอแปงแปงมจัตวาแป๋งนะคะอ่า ทั้งเสียงที่ครูขวัญได้สอนไปทั้งห้าเสียงนะคะเสียงวรรณยุกต์ก็จะมีห้าเสียงคือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรี และเสียงจัตวานะคะอ่า นักเรียนต้องจำนะคะรูปวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์ให้ได้เพื่อเราจะ ผันวรรณยุกต์เป็นอันดับต่อไปนะคะต้องจำให้ได้นะลูกนะอ่า อ่ะทีนี้หลังจากที่ครูขวัญได้สอนเราไปในเรื่องเสียงวรรณยุกต์ไปเลยนะคะ ว่ามีกี่เสียงมีอะไรบ้างนะคะ ครูขวัญก็จะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ การอ่านคำที่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ ในหนังสือเรียนหลักภาษา หน้าที่ห้าสิบห้านะคะอ่านักเรียนอ่านคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ ถ้าใครที่ อ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ส่งคลิปวิดีโอมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับใครที่เสร็จแล้วก็ส่งมาลูกนะ อ่านช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ อ่า แล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ